เหมือนมันไปเติมนะ
เอาอันนี้มาเติม
แม็กมันเนี่ยทางเข้าเนี่ยตรงป้อมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นาโนไปก่อนก็ได้พี่เบอร์นาโนไป
ดี
แม็กแม็กเนี่ยแม็กข้างหน้าเฮ้ยแม็กแตงอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอผมผมผมทิ้งแล้ว เข้าอยู่
มีแต่เราเย็นเย็น
เฮ้ยมึงมึงเบอร์เบอร์ไปเลยมึงเบอร์ไปเลยเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาศพเพื่อนเย็นเย็นมึงเบอร์ไปเลย
ปากอีขวาขวาเดบิวขวาเดบิวขวาเดบิววางอีพีขวาของเดบิว โดนอีพี
มันหาซ่อมซองขวาเนี่ยเลยว่าตู้คอนเทนเนอร์ลองมุดดู เอาสามห้า มันหาซ่อมเนี่ย
มันมาซ่อมน็อต เลเวลสตาร์เก่าเลเวลสตาร์เก่าที่ข้างล่างอ่ะ
บอเต็มเล่นง่ายๆบอเต็ม
ขายปลาคาโยอ่ะ ทางขายปลาคาโยทางขายปลาคาโยไอ้นี่
นาฟัดขีดล่างสิบสองโดเนตมาห้าร้อยบาท
เวอร์เวิร์กเจีย
เทลและคนดูทุกคนครับสำหรับคำอวยพรครับ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คขับรถด่วนเลยครับพี่
เติมไฟกลับเติมไฟ
อยู่ไฟอยู่ยิงอยู่
พี่แจ๊คขับรถด่วนเลยพี่ขอบคุณครับเสีย
ไปช่วยไหม
กลับไปเติมไฟนะแม็ก
เฮ้ยมึงอย่าจังไรมึงอย่าจังไรเปิด อี พี นะ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ฮัลโหลขอคนลงเล่นหน่อยขอคนลงเล่นหน่อย
ลงลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยไปเอาศพเพื่อนด้วยใจเย็นเจ้าคนนี้นะลงน้อยเกินศพถือปืนได้ศพถือปืน
ไอ้ยิงพี่ตินะยิงพี่ตินะ
ขอขอขอคนลงเล่นหน่อย
เดี๋ยวพี่ลงเองเดี๋ยวพี่ลงเองพี่พี่พี่
อยู่
ไม่เห็นคนเหรอวะไอ้สัตว์
เก่งเนาะ
ปืนยิงปืนในเลเวล
แค่มานะอะไรแค่ดำมานะ
ไอ้มึงเอาดิไอ้ไอ้นี่อีโวไอ้นี่อีโวหน้ากากคาบุกิหน้ากากคาบุกิแดงอีโวจับเลยจับเลยมันเฟสสองแล้วจับจับจับไปอยู่จับไป
ข้าได้ถือโซ่เป็นปืนเลย
ไอ้ไอ้หัวเหลืองดิถ้าได้ถือโซ่เป็น ถ้าได้ถือโซ่เป็น
ยิงหัวยิงหัวยิงหัว เฮ้ยด้านหลังด้านหลังมันมาเติมด้านหลังมันมาเติม
ไอ้ควายเหี้ย
ด้านหลังมันมาเติม
หรือเปล่ามึงไม่แพ้ไฟกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้ควายมึงพูดมาได้ไงไม่ไม่แพ้ไฟแก๊งกูไอ้เหี้ยแก๊งมึงโคตรกากไอ้เหี้ยไอ้ควาย ไอ้ควายสุด
ในเลเวลเลยครับในเลเวลเลยโอ้โหเสียดายมาก ในเลเวลเลยครับในเลเวลเลย เดี๋ยวสอบเป็นปืนเอาสอบมาในในเลเวลเลยมันอยู่ข้างนอกเยอะมันอยู่ข้างนอกเยอะ
หลัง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 
โอ้ยบอลหรือ
ไปตบไป
ชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนกัน
เฮ้ยฮัลโหลยิงเลี้ยงกูหน่อยเลี้ยงกูหน่อยตรงกลางเลี้ยงหน่อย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 
แม็กมันยิงฟรีอยู่ในเลเวล
ไอ้บ้านบ้านอยู่ในเลเวลนะบ้านอยู่ในเลเวลบ้านอยู่ในเลเวล
ฟรีอยู่มันยิงฟรีอยู่มามามายิง
เฮ้ย
ฟังพี่โฮแม็กผม
ยิงเลย โอ้โหไอ้เหี้ย กูสั่งก้มข้างแล้ว นึกว่าไม่โดนแบบไม่น่าโชว์เหนือเลยว่ะเหลืออะไรวะอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยพี่โมพี่โมพี่โม ฆ่าแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยตัวไม้สัตว์
พี่โก้เห็นรถผมป่ะพี่โก้เห็นรถผมป่ะผมไล่มันอยู่
ยิงเลี้ยงหน่อยยิงเลี้ยงหน่อยยิงเลี้ยงหน่อย
เพื่อนเพื่อนปัดนาโนเฟสสองปัดนาโนเฟสสองหน่อยปัดนาโนเฟสสองหน่อย
ส่งมาหน่อยมัมส่งมาหน่อยมัมส่งมาหน่อยมึงเอาส่งมาหน่อยข้างๆหน่อย นอกดิมึงเล่นข้างนอกมึงเอาศพมันออกดิ
เอาศพออก
แบงค์ไอ้แบงค์มา
ศพออกข้างๆหน่อยเอาศพออกข้างๆหน่อย
อุ้ย
ชนะแล้วเนี่ยเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยฆ่าแล้วเอาศพออกมึงอย่าฆ่าแล้วเล่นฆ่าแล้วอย่า
ถือศพถือศพเข้ามาเลเวลเข้ามาเลเวล ถือศพเปลี่ยนปืนเข้าเข้ามาในโซนเลเวลเลย
ต้นยังแบงค์
อย่าไปเก็บต้นต้นหลุดนะเดี๋ยวหลุดเอง
เปลี่ยนปืนดิ
ยิงหน่อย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 
ปืนดิ
คนเดียวคนเดียวมันจะมาชุบหลังเลเบลมันจะมาชุบหลังเลเบล
มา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 ไอ้บีเอ็มจับบีเอ็มหน่อยจับบีเอ็มหน่อย
แตงจับจับดิแบงค์
บีเอ็ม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 
จับดิ
วางอีพีหน่อยวางอีพีหน่อยสักลูกนึง
เปลี่ยนปืน
มีพีว่ะ มีพีไหมครับมามาสักลูกนึง
ตบหน่อยเปลี่ยนปืน
ระวังระวังชุบอลระวังชุบอล เออ
จะลีนาโน
เพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
กันหน่อยกันหน่อยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาศพเพื่อนไป
คันนี้ผม
ทำบ้านหน่อยทำบ้านหน่อย
บ้านบ้านโซนเลเวลบ้านโซนเลเวลบ้านโซนเลเวล จะเอ้ยใครใครมีอีพีวางวางลูกนึงซ้อนบ้านอ่ะ วางอีพีลูกนึงวางอีพีลูกนึงสวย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 
หลังพี่ฟอสหลังพี่ฟอส หลังพี่
เอ้ยเอาศพออกเอาศพออกหน่อยเอาศพมันหม่ำหน่อยเอาศพมันหม่ำข้างๆวิ่งหน่อยวิ่ง
ไม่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 ต้องหม่ำแล้วครับไม่ต้องหม่ำแล้วไม่ต้องหม่ำแล้วเราคืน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 
หม่ำหม่ำแล้ววิ่งกลับมาเติม
ใจนะใจนะ
ชิวๆ
ไม่ต้องหม่ำไม่ต้องหม่ำไม่ต้องหม่ำเดี๋ยวมันรีได้เดี๋ยวมันรีได้ถือสอบเป็นปืนเลยเราคืนแล้ว
ใครเอาศพมาทิ้งในเลเบลอ่ะมันมารีฟรีสามตัวเลย ไอ้ดิว
เลเบลเลเบล
เราจะเล่นมามาโคบ้านหน่อยมาโคบ้านหน่อย
ฮัลโหลในเลเบลมัน
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กพี่เอาก่อนพี่
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
พี่เล็ก
ตามตลาดตีหน่อยมาตามตลาด
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
ยืนบอกพี่บ้า
แล้วมึงชอบวางทำไมวะ
ในเลเบลเทลโดนสามหนึ่งนะฮัลโหลฮัลโหลในในเลเบลเทลโดนสามหนึ่งในเลเบลในเลเบลเลย
กูได้ปะมึงเอาศพมาฝั่งนั้นได้เปล่าไม่งั้นมาเซ็ตของในตู้ฟรี
ปล่อยศพดิมึงถือปืนดิ
ถือศพถือศพถือศพใจเย็น
ก็มาเล่นโซนเลเบลได้เปล่าเพราะมันหยิบของฟรีมันหยิบของฟรีมันหยิบของ
ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น
ในเลเบลมันคลองนะในเลเบลคลองนะ
ฟัง
เราไม่ต้องค่อยๆซ้ำค่อยๆซ้
ศพดิ
กูถือศพแล้วเดินมาเข้าในเลเบลได้เปล่าอย่ามาเซ็ตของฟรีมันหยิบของในตู้ฟรีเพื่อน
คือเชี่ยอะไรวะเนี่ย
กลับมาถือถือศพกลับมา
อะไรวะเนี่ย
ในเลเบล
หน่อยถือศพหน่อย
ถือศพถือศพเลยมาเลเบล เดินเข้ามาในเลเบลเพื่อนเชื่อกูเชื่อกู
มีครับมีมีมี
ผมลงแต่ผมลงน้ำให้ไหมพี่
มามาไปเอาไปเอาข้างในก่อนไปเอาข้างในก่อนปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันตัวเดียว
ฟินข้างเลยเดียว
ผมหลุดผมเพียเพียกูเพียกูครับเพียพี่
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยข้าง
ศพเหมือนจะดิ้นออกมาข้างนอกเลย
มันบนหลังคานะกูกลับบนหลังคา
ต้องไปซ้ำ
พี่พี่เจพี่เจพี่เจไปเอาศพมาได้ป่ะตรงกลาง
กูกลับบนหลังคานะกูกลับบนหลังคา
ไอ้หลีกดิตัวล้มอ่ะหลีกดิ
อย่ากระเติก
ดักมันอยู่ผมดักมันอยู่พี่ผม
ในเลเบล
ระวังอย่าอย่าศพรวมรอชุบอระวังชุบอ ระวังชุบอระวังชุบอนะระวังชุบอ
ศพมาหน่อยศพออกมาหน่อยศพออกมาหน่อย
ไอ้เตือนเตือนเตือนสติกันหน่อยนะครับระวังชุบอนะระวังชุบอ
เย็นๆอ่ะเพื่อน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 ใจเย็นๆอย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวอย่าเพิ่งนัวมึงถือศพให้หมดทุกคน
พี่มันกำลังจะว่า
โอ้ยแคท
มามาตรง
โอ้ยดูว่าแคสไอ้เหี้ย
มึงเอามึงเอาตีตีใหญ่ดิมึงเอาตีใหญ่ดิ สามสามสามดิพี่ตีอะ
ใครถือศพออกมาข้างนอกใครถือศพเดินออกมาเดินมาขอบขอบเลเวลเนี่ยอย่ามันชัวร์
เนี่ยเนี่ยสี่แยกเลยพี่พี่พี่ตรงขึ้นมาเลยตรงสี่แยก
ตูพี่ซูพี่ซูมาทางนะมาปีนมาปีนเนี่ยมาปีน
พี่บอลพี่บอลไม่ไม่เอามาเชส
หลบหลบพี่บอลเลยหลบพี่บอลเลยหลบพี่บอลให้พี่บอลสับ
พี่ซูพี่ซูมาปีนพี่ซู
อ่ะในเลเวลเคลียร์นะ
พี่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 
เอาศพมาหน้าเลเวลดิเอาศพมา
วัด
เฮ้ยขึ้นขึ้นมาเอาศพกูหน่อยดิเคลียร์ยัง
ศพหายยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ฟังกูฟังกูก่อนใครมือว่างมึงเห็นกูไหมที่อยู่บนไดฝั่งตรงข้ามมึงเห็นกูไหมมึง
เห็นหน้าเลเวลอ่ะหน้าเลเวลมึงเห็นไอ้เมกกี้ยืนรออยู่ปะ
ศพแคส
เราไปตามตัดได้ปะ
ใครมือเปล่าขอสามศพสามคน
คนมันติดผู้หญิงตรงนั้นอ่ะ
ศพแคส
ระวังทุบอระวังทุบอถือศพไปดิ
มันมันจะไปเผาพี่มันจะไปเผา
อย่านัวอย่านัว
ไม่หลบกูฆ่า
เอามันเยอะนะมานาโนมันยังเยอะอยู่นะ
มึงมึงฟังกู
ได้เมื่อกี้ผมยิงหัวมันไปเม็ดนึงแล้ว
เอาเอาเอาศพมาหน้าเลเวลดิจับจับห้า
ไม่ ไม่กินนะ
กี่
ขึ้นกำลังขึ้นนะ
เร็วเร็วเร็วจับห้า
เอามาแล้วเฮ้ยไอเตอร์อยู่ดาวคอนเฟอร์เฮ้ยฮัลโหลไม่รีรีนาโนได้ด้วยรีรีเอาห่อในตู้
ใช้ของนี้ใช้ของ
พี่พี่ดูไว้พี่ดูไว้นะผมไป
อย่าเพิ่งนัวนะมารีของมารีของมารีของหยิบนาโน
พี่ดูไว้พี่ดูไว้พี่
พี่
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้อยู่
ในวอลเบาหน่อยได้ป่ะในวอลมันมีอยู่สองศพกูขอสองคนนานแล้วตรงไอ้ไม้เนี่ยมึงเมื่อไหร่จะมาเนี่ยมือเปล่า
ไปเอาศพตรงไอ้ไม้หน่อยดิสองคนน่ะ
เอ
บนเนี่ยมือเปล่าอยู่ไหนเนี่ย
เรื่องรอรอศพ
พี่สู้อยู่ตรงไหนวะ
ศพน้องเนี่ยแคสไปไหนไม่รู้เนี่ย
ขอสองศพเอง
มันมันลงน้ำต่อมันลงน้ำต่อมา
ศพไอ้เนี่ยแคสไปหนึ่ง
ขวางทางแล้ว
มาเอาศพโยนมาเลย
สองร้อยคิวมาเอาเร็วมาเอาเร็วสองศพ
เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
ไปกินมันขึ้นมาเร็วมันไม่มีคน
เร็วเดี๋ยวตอรอจะมาทำเวลาหน่อย
ปล่อยไปปล่อยไปก่อนปล่อยก่อนเราเราถือศพเดี๋ยวเดี๋ยวล่าได้เดี๋ยวล่าได้
ได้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 
ไป
เบลมีด้วยนะไอ้โฮปโฮปมีโฮปเอาเซนห่อเซนไลเร็วมาน้อง
พี่ห่อบอกนะ อย่างเงียบนะมาเอากับป้านะ
เลเบลเนี่ยตีได้เลยห่อเนี่ยใครไม่มีเนี่ย
ฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเพื่อน อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี เอามาให้กูหน่อยดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่มีใครปักให้กูเลยสับปักอาสาม
เฮ้ยขอด้วยดิขอด้วยดิ
มามามาไม่ทันหนูขับรถช้า
กลับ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 มาดิกลับมาดิบ้านโฮบ้านโฮบ้านโฮตรงยาว
มามาเอากับหนูพี่เจซี
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาพี่
คืออะไรสั่งห่อไหมเจ
เร็วๆหน่อย
เจสั่งห่อไหมเจได้ได้เพื่อนเซ็ตซ่อมรถเลยเซ็ตห่อเลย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 กูได้ไม่ใช้ไม่ต้องใช้อาคีห่อไป
บ้านโฮบ้านโฮนะเจอตัวหลุดนะบ้านโฮเดี๋ยวขวา
ไอ้โฮปที่ไหนโฮป
ห่อเลยเคดีห่อเลยห่อเลย
พี่กินที่ไหนพี่กิน
อะไรอยู่ไหนอ่ะ
เล็กอยู่เล็ก
เดี๋ยวกูรับ
เฮ้ยถึงยี่สิบเคสแล้วน่าถึงนะยี่สิบบวกใช่ป่ะเคสอ่ะ
ไหนพี่อ่ะไปดูวอลล์หนึ่งไปดู
ยี่สิบบวกนะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
โอ้โหงาน
หลังอ้อนหลังอ้อน
งานขี้ขวาอีกแล้ว
ตลอดอยู่พาวในเมืองเฮ้ยเฮ้ยพาว
เดี๋ยวไม่ซ่อน
ดิววอลล์หนึ่งไปดู
งานขี้ขวาก็
พาวเดียวกูพาว